รถตู้เข้าใหม่คันหนึ่งมาตอนนี้เลยนะฮะ TOYOTA HIACE พวกนี้ก็คือจะเป็นตัวเม็ดอาร์คเดิม สีแห้งๆ สีด้านๆ สีเดิมๆ อย่างตัวเบาะเนี่ย จะเป็นตัวเบาะหนัง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เท่ากับว่า สิบเอ็ด ที่นั่ง ส่วนตัวม่านบังแดดเนี่ย มีมาให้ครบทั้งหมด พวงมาลัยเนี่ยถือว่าไม่ได้หนักมาก feel เหมือนรีโวเลยนะฮะ ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเยอะ ยกระดับรถยนต์มือสอง โชว์รูมมาตรฐาน รถสภาพเกรดพรีเมียม เพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย มาครับ วันนี้อันขับรถตู้เข้าใหม่คันหนึ่งมาตอนนี้เลยนะฮะ TOYOTA HIACE นะครับ สองจุดแปด ตัวปี สองพันยี่สิบ สำหรับตัวนี้ เอามานำเสนอให้ดูกันในคลิปวิดีโอตอนนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าพี่ๆครับ ถ้าเกิดกำลังเล็งหรือว่าหา Hiace อยู่ตอนนี้อันแนะนำให้รีบจอง เพราะว่ามันอาจจะจองไม่ทัน หรืออาจจะมีคนมาลัดคิวพี่ไปก่อนก็ได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์เดิมๆเลย สีตัวนี้คนหากันเยอะ เพราะว่าถ้าเกิดอย่าง Hiace เนี่ยมันผลิตออกมาเนี่ยมันจะมีเป็นตัวสีบรอนซ์กับตัวสีขาว แต่สีบรอนซ์เนี่ยจะหากันเยอะกว่าสีขาวนะครับสำหรับตัวด้านหน้าเนี่ยไม่มีอะไรมากนะ รถราคาเป็นล้านนะ แต่ในเรื่องตัวรายละเอียดหรือว่าตัวออปชันเนี่ยไม่มีอะไรเยอะเลยนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยมันน่าใช้อย่างหนึ่งตรงไหนรู้ไหมฮะ มันเปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับ ปกติถ้าเกิดอย่างตัวเครื่องเนี่ยมันจะอยู่ในตำแหน่งใต้เบาะ แต่ถ้าเกิดอย่างตัวโฉมใหม่เนี่ยมันจะมาอยู่ในตำแหน่งของตัวหน้าเครื่องนะครับ อ่าเดี๋ยวมาเปิดให้ดู นี่นะ ตอนนี้เนี่ยอันได้มีการสตาร์ทรถเอาไว้อยู่นะ เครื่องก็แบบเดินนิ่งๆ เดินเงียบๆเลยนะฮะ ไส้นงไส้ในทุกอย่างคือเดิมหมดนะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าบอดี้สวยมากนะครับ เป็นสีบรอนซ์แล้วก็พวกแบบคานแก้มซ้ายแก้มขวาเนี่ยเดิมสนิทเลย หรือไม่งั้นเนี่ยลองดูพวกแบบซอกด้านในอ่ะนะฮะ หัวนงหัวน็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะฮะ แล้วก็พวกฝากระโปรงด้านบนเนี่ยมันจะมีพวกสติกเกอร์มอกกับสติกเกอร์บาร์โค้ดแบบนี้อยู่ครบเลย แต่ตัวปั๊มอาร์คเนี่ยถ้าเกิดอย่างปกติเราเห็นก็อยู่ในตำแหน่งแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้จะย้ายมาปั๊มใหม่ หรือว่ายิงเพิ่มอยู่ในตำแหน่งฝั่งนี้ นี่นะฮะเดิมๆ ตัวนี้เป็นดีเซล สองจุดแปด มันมันดีขึ้นกว่าเดิมเยอะยังไงก็คือพอเวลาเรา maintenance หรือว่าเรา service อะไรพวกนี้ก็แค่เปิดฝากระโปรงหน้า มันก็ง่ายกว่าการเปิดภายใน ถูกต้องใช่ไหมครับ เพราะนั้นในเรื่องตัวความร้อนเนี่ยเราก็ไม่ต้องจำเป็นต้องมีฉนวนกันความร้อนใต้เบาะแล้ว มันก็มีแค่เฉพาะตัวแผงหลังเครื่องยนต์ก็เหมือนกับตัวรถปกติทั่วไป คราวนี้เดี๋ยวเอาตรงนี้ให้ดู นี่นะฮะ อันดึงก้านบนน้ำมันเครื่องให้ดู เพราะว่าอันอยากให้เห็นว่าตัวกำลังอัดเนี่ยหรือว่าตัวเครื่องเนี่ยมันไม่เสียมันไม่หลวมมันเป็นตัวเครื่องเดิมเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยพวกน้ำมันเครื่องเนี่ยเดี๋ยวมีการจัดการเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็กรองอากาศแบตเตอรี่นะฮะจะมีการดูรายละเอียดให้หมดนะครับไม่ต้องกังวลเลยถ้าเกิดยังถามว่าทำไมมือสองถึงน่าซื้อราคามันประหยัดไปกว่าเดิมเนี่ยเยอะ เยอะมากใช้คำนี้ได้นะครับอันนี้คือเป็นตัว body ด้านหน้านะ ของ Hiace โฉมใหม่นะครับ คราวนี้เดี๋ยวให้ดูตัวด้านข้างกันบ้าง แต่เสียอย่างหนึ่งล้อของเดิมมาจากโรงงานเนี่ยจะเป็นตัวล้อกระทะแปะแบบนี้อันนี้เป็นอะไรที่น่าน้อยใจนะเพราะว่าถ้าเกิดยังใส่มาเป็นแม็กขอบสิบเจ็ดก็ยังดีหรือว่าขอบสิบหกก็ยังดีนะครับแต่ตัวนี้มันจะเป็นของเดิมเป็นล้อกระทะแปะส่วนตัวยางเนี่ยจะเป็นยางปียี่สิบดอกยังเหลือเยอะนะครับใช้ได้อีกหลายปีแต่ถ้าเกิดบางคนอาจจะบอกว่าซีเรียสเดี๋ยวในเรื่องของการเปลี่ยนยางเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันหน้าร้านอีกทีหนึ่งเดี๋ยวให้เซลล์ไปขอกับเจ้านายให้นะครับส่วนไฟเลี้ยวเนี่ย ใส่มาอยู่ในตัวแก้มข้าง คราวนี้เนี่ยสิ่งที่มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนั่นคือตัวประตูด้านหน้าแหละนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอย่างปกติเนี่ยพอเวลาองศาในการเปิดประตูเนี่ยมันจะเหลือพื้นที่ในการขึ้นลงเนี่ยน้อยและก็จะสูงมากแต่ถ้าเกิดอย่างตัวใหม่ทำมาเนี่ยคือมันเตี้ยนะครับแล้วก็ขึ้นลงโดยสารได้ง่ายกว่าเดิมเนี่ยเห็นไหมฮะขึ้นลงโดยสารได้ง่ายกว่าเดิมเยอะเลยนะแล้วก็จะมีมือจับด้านบนแบบนี้มาให้นะครับส่วนรถพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าจะดูตัวรอยเม็ดอาร์ค ดูได้เหมือนกันไม่มีปัญหาอะไรเลยนะฮะพวกนี้ก็คือจะเป็นตัวเม็ดอาร์คเดิมสีแห้งๆสีด้านๆสีเดิมๆนะครับแล้วก็พวกยางขอบประตูเนี่ยไม่มีกรอบไม่มีแตกไม่มีร้าวเพจอยู่นี่ นะฮะก็จะเป็นในรหัสของตัว จี ดี นะครับ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ซีซี ก็เหมือนกับ สองจุดแปด นั่นแหละแต่มันจะไม่เหมือนในเรื่องของตัวการให้พละกำลังนั่นก็คือจะเป็นในส่วนของการจูนแรงม้ากับตัวจูนแรงบิดแต่ถ้าเกิดอย่างตัวเกียร์ธรรมดาเนี่ยจะให้มาเป็นตัวแบบหก speed เดี๋ยวตรงนี้เราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้ไฮไลท์เนี่ยคืออยู่ในตำแหน่งตอนนี้ ประตูจะเป็นแบบสไลด์ธรรมดาของเดิมเลยตัวนี้ใส่เพิ่มมาก็จะมีตัวจอกลางแบบนี้เดินขึ้นไปเปิดให้ดู นี่นะฮะ ก็ถ้าเกิดอย่าง Hiace ปกติเนี่ยคือมันจะเป็นตัวเบาะผ้า แต่ตัวนี้จะได้มาเป็นแบบทำเบาะหนังมาแล้วเรียบร้อยอันนี้ก็คือใช้งานได้นะครับใส่ซีดีกับตัวเครื่องเล่นด้านหน้าแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาปรับตัวเรื่องโหมดในตำแหน่งตรงนี้ อีกทีหนึ่ง จอใหญ่นะฮะจอกลางเลยแล้วก็พวกเชลฟ์เคาน์เตอร์กลางเนี่ย ทำมาหมดเลยเห็นไหมฮะ เพราะว่าอย่างตัวปกติเนี่ยคือมันจะไม่มีอยู่แล้วถ้าเกิดยัง Hiace ตัวธรรมดาแล้วก็อย่างตัวเบาะเนี่ย จะเป็นตัวเบาะหนัง อันนี้เนี่ยสามารถปรับเอนได้ นะครับ ก็คือจะดึงปรับเอนแบบนี้ ในตำแหน่งของตอนที่สอง นะฮะหรือว่าเบาะฝั่งในแถวเดียวกันแบบนี้นะปรับเอนได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือจะให้มาเป็นตัวเบาะหนัง ถ้าเกิดอย่างเรานับทั้งหมดเนี่ย ข้างหลังเนี่ยสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดเท่ากับว่าสิบเอ็ดที่นั่ง เดี๋ยวต้องไปดูด้านหลังกันอีกทีหนึ่งแล้วก็ถ้าเกิดอย่างประตูเขาไม่ได้มีการทำมาเป็นแบบดูดไฟฟ้า หรือทำประตูดูดมาเป็นตัวประตูสไลด์แบบธรรมดานะครับ คราวนี้เดี๋ยวมาดูตัวด้านหลังกันบ้าง ด้านท้ายตัวนี้เนี่ย เขาน่าจะใส่เซ็นเซอร์มาเพิ่มสองจุด เพราะว่าถ้าเกิดอย่างปกติคือมันจะไม่มี นะฮะแต่ตรงนี้เนี่ยในมุมอันคิดนะ น่าจะใส่มาตั้งแต่โรงงาน เพราะว่าถ้าเกิดมาใส่เองมันน่าจะไม่ใช่สีนี้ น่าจะเป็นตัวสีดำนะครับ แล้วก็ไฟท้าย ไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติติดหมดทุกดวง อันนี้คือความสูงรถนะ อันสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นี่นะฮะ เกือบเท่ากับศีรษะพอดีเลยนะครับ ซึ่งถือว่า ถ้าเกิดมันทำให้ออปชั่นมาเยอะกว่านี้ มันก็จะเป็นอะไรที่น่าซื้อนะ คือก็สามารถที่จะเอามาแข่งกับอะไรได้ Majesty Voxy Alphard Vellfire แล้วมันเป็นตัวขุมกำลังดีเซลด้วย ยังไงคนก็นิยมอยู่แล้วถูกต้องใช่ไหมฮะ เพราะว่าในเรื่องตัวน้ำมันก็ถูก การ maintenance ก็ง่ายนะครับ ถ้าเกิดอย่างเมื่อกี้เนี่ยดูจากฝั่งทางด้านนู้นนะ อันนึกว่าข้างหลังเนี่ยมันเป็นสี่ไม่ใช่ เป็นสาม เพราะนั้นเนี่ยสามหนึ่งสาม สามสองหก สามสามเก้า สิบ สิบเอ็ด รวมกับตำแหน่งตอนหน้าก็จะเป็นตัวเบาะหนัง สิบเอ็ด ที่นั่ง นับคนขับด้วยนะครับ ส่วนตัวม่านบังแดดเนี่ย มีมาให้ครบทั้งหมด อันนี้เนี่ยพวกแผงกาบเนี่ย อันนี้อันอันว่าเขาน่าจะทำมาเพิ่ม เพราะว่าถ้าเกิดอย่างปกติเนี่ยคือมันจะไม่มี มันจะเป็นในลักษณะอีกแบบหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีการปูพรมกระดุมสีดำมาหมดแล้วเรียบร้อยนะฮะ วงเบลในตำแหน่งตอนหน้า ตำแหน่งตอนสอง ตำแหน่งตอนสามมีมาให้ครบทั้งหมด แล้วก็น็อตยึดฝาทงฝาท้ายแล้วพวกเนี้ยเดิมหมดเลยนะครับ สวยกริบสำหรับตัวนี้ มันเป็นรถราคาหลักล้านนะฮะ ที่น่าซื้อแล้วก็สามารถใช้งานในครอบครัวได้ คือมันเป็นกึ่งพาณิชย์ และก็กึ่งสำหรับในมุมที่เป็นแบบ Family นะครับ เมื่อกี้เนี่ยลืมพาไปดูในตำแหน่งของตัวด้านหน้า เดี๋ยวตามมันเข้าไปดูด้านหน้ากันอีกสักนิดนึงไปครับ โอเคฮะ เดี๋ยวพาเข้ามาดูภายในคอนโซลหน้ากันบ้าง สำหรับความแตกต่างเนี่ยมันมีอยู่แล้วแน่นอนชัดเจน นะครับ คือถ้าเกิดถามในเรื่องของความชอบนะ แล้วก็โดยส่วนตัวนะ ตัวใหม่ยังไงมันก็ต้องได้เปรียบอยู่แล้ว ถูกต้องไหมฮะ แต่คราวนี้ถ้าเกิดอย่างเราไปลองไปดูเทียบกับพวกแบบ Hiace ที่มันเป็นตัวเก่าเนี่ย มันก็จะเทียบกันอย่างเดียวในเรื่องตัวราคานะครับ ตัวนี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยลืมบอกไปก็คือ เขาจะมีการใส่มาเป็นจอทัชสกรีน ตัวนี้จะเป็นของ เจ วี ซี เดี๋ยวสำหรับตัวจอกลางกับจอ เจ วี ซี เนี่ยเดี๋ยวตรงนี้จะดูรายละเอียดให้ นะฮะ เพราะว่าช่องใส่ ซี ดี เนี่ยมันอยู่ด้านหน้า แต่ถ้าเกิดตัวจอตรงนี้มันไม่มีช่องใส่ ซี ดี แล้วก็ไม่มีแจ็คสายเสียบ เดี๋ยวจะดูรายละเอียดตรงนี้ให้ แต่มันมีมาให้แบบนี้ อันว่ามันน่าจะเป็นการต่อแบบเชื่อมต่อกันเดี๋ยวแต่แต่โดยเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวจะดูในส่วนตัวเมนูให้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็แอร์จะเป็นแบบปรับอนาล็อกหมดเลย ส่วนถ้าเกิด Traction Control มีใส่มาให้แล้ว ถ้าเกิดตัวเกียร์ธรรมดาก็มีนะครับ แล้วก็นี้จะเป็นที่เปิดแอร์ตอนหลัง ปรับระดับความแรงได้จากตอนคอนโซลด้านหน้า แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยไม่มีอะไรมาก เป็นแบบสี่ก้านธรรมดา ส่วนกระจกคู่หน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้า แล้วก็จะมีมือโหนมือจับมาให้ แต่อย่างหนึ่งเนี่ยที่อ่านลองมองดูนะฮะ วิสัยทัศน์ในการมองด้านหน้าเนี่ย ถ้าเกิดอย่างนั้นนั่งแบบนั่งแบบอย่างนี้นะ อันจะเห็นตัวช่วงหน้าฝากระโปรงหน้าพอดีเลย นะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบมองง่ายนะ แต่คราวนี้เนี่ย มีข้อเสียด้วย นั่นคือกระจกมองข้างเนี่ยด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยจะเป็นแบบปรับแมนนวล ยังไม่ได้ใส่มาให้เป็นแบบปรับไฟฟ้า แต่ถ้าเกิดอย่างตัวคอมพิวเตอร์โฉมใหม่เนี่ยจะเป็นแบบปรับไฟฟ้าหมดแล้ว ส่วนคราวนี้เนี่ยตัวนี้เลขไมล์นะฮะ แปดหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบเก้า กิโล เดี๋ยวลองขับให้ดูแบบเบาๆนะครับ อันนี้ก็จะมีตัว shift ล็อกเกียร์มาให้ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างอ่ารีโวปกติเนี่ยคือมันจะไม่มี แต่ถ้าเกิดเป็น Hiace เนี่ย หรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยจะมีมาให้ ดึงแล้วก็ดันนี่ เสียงมันก็จะดังตืดแสดงว่าเราเข้าเป็นตัวเกียร์ถอย นะฮะอ่ะเดี๋ยวลองเดินหน้าดู พวงมาลัยเนี่ยถือว่าไม่ได้หนักมาก feel เหมือนรีโวเลย นะฮะไม่ได้แตกต่างอะไรกันเยอะ แต่พวกแบบอัตราเร่งอะไรแบบนี้ถ้าเกิดเข้าอยู่ประมาณสักสอง หนึ่งหนึ่งไปสองไปสามอะไรพวกนี้ดีไวมากนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็นเครื่องยืนยันได้อย่างหนึ่งว่า ตัวกำลังอัดเนี่ยหรือว่าแรงม้าของเครื่องยนต์ตัวนี้ไม่ได้มีปัญหานะครับ อันนี้คือแบบ feel เหมือนรถครอบครัวขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงนะ คราวนี้อย่างถ้าเกิดเราดูในราคามือหนึ่งเนี่ย ราคามันเฉียดแบบประมาณล้านกว่าอ่ะเดี๋ยวจะลองเลี้ยวให้ดู อันนี้คือวงเลี้ยวสุด นะฮะวงเลี้ยวสุด ถ้าเกิดอย่างเรานั่งอยู่ในตำแหน่งเนี้ยล้อก็อยู่ใต้ตูดนั้นพอดีนะครับ เพราะนั้นพอเวลาเรากะในตอนเวลาเรายูเทิร์นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรแบบเนี้ยอันว่ามันไม่ใช่เป็นการกะอะไรที่แบบยุ่งยากกะแบบง่ายๆสำหรับตัวนี้ เนี่ยนะฮะใช้ได้ปกติหมดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็จะมีในส่วนของ รอบความเร็วเนี่ย กับตัวความเร็วรอบพันพันหนึ่งพันสองอะไรพวกนี้อันนี้ถ้าเกิดอย่างปกติเราใช้เนี่ยก็คือขึ้นหมด นะครับ ถ้าเกิดอย่างรถมันมีปัญหาเนี่ยก็บอกเลยว่าก็คงไม่กล้าเอามาขายให้กับพี่ๆได้รับชมกันแบบในคลิปนี้ ตัวนี้แนะนำโดยส่วนตัวคิดว่ารีบจองถ้าเกิดจองได้เนี่ยต้องรีบจองเพราะว่าสีเนี่ยคนหากันอยู่เยอะแต่คราวนี้เนี่ยองค์ประกอบโดยรวมทั้งหมดเนี่ยมันครบหมดแล้วเราจะมาทดลองขับมาดูตัวจริงที่ร้านอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ได้หมดแต่ผลสุดท้ายเนี่ยจุดสำคัญเลยนั่นคือในเรื่องของตัวราคามันถูกกว่าป้ายแดงอยู่แล้วแน่นอนแต่สำหรับ Hiace ตัวนี้อันขายเท่าไหร่กันแน่เดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถแล้วก็บอกราคาตอนนี้ไปกันเลยดีกว่าครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Hiace เข้าใหม่ที่อ่านเอามานำเสนอในคลิปนี้ชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์บอกกันใต้ล่างคลิปนี้ด้วยนะครับคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างรถมือหนึ่งเนี่ยราคาอยู่มาล้านกว่า แต่ถ้าเกิดพอมาเป็นมือสองปุ๊บ รถอายุสี่ปีปั๊บ ตัวนี้อันขายเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพอนะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพอเลย ส่วนอุปกรณ์ทุกอย่างอะไรแบบนี้ไม่มีการบวกเพิ่มไม่มีการเก็บเงินเพิ่มอันให้แบบนี้ไปทั้งหมดแล้วก็เป็นตัวรถที่พร้อมใช้งานแล้วจริงๆนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังดูอยู่นะฮะสนใจ Hiace คันนี้สามารถแอดไลน์มาหาได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์ด้านใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ก็ได้เหมือนกันและเดี๋ยวยังไงกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ